มานะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวเองกันนะคะว่า vlog 1วันของใบเตยเนี่ยใบเตยทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกัน let's go มาแนะนำตัวเองก่อนนะคะ หนูชื่อนางสาวศศิวิมล จาดกลางค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบเตยค่ะ อายุ 20 ปีนะคะ ตื่นนอนมานะคะใบเตยก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ มาเล่นกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวหนูก็คือแมวค่ะ ชื่อน้องทองกวาวนะคะ หลังจากที่หนูเล่นน้องเสร็จนะหนูก็ไปทำภารกิจอาบน้ำกินข้าวนะคะ อันนี้นะคะหนูก็อาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ วันวันหนึ่งของหนูนะคะ หนูก็ใช้ชีวิตแบบว่า ตื่นนอนเสร็จแล้วอาบน้ำกินข้าวเล่นกับแมวนะคะ แล้วก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะคะ อาจจะมีทำการบ้านบ้างนะคะ ก็จะเป็น vlog หนึ่งวันของใบเตยนะคะ ผสมกับการแนะนำตัวเองไปด้วยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ ส่วนตัวนะคะชอบเป็น introvert แต่จะชอบพูดมากกับคนที่สนิทนะคะ vlog หนึ่งวันของหนูก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็จะมีเพียงแค่นี้ค่ะหนึ่งวันของหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็สั้นๆค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็แนะนำตัวเองไปด้วย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ